เทศบาลเมืองเขาสามยอดจัดโครงการฝึกอบรมเสริมสร้างศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอด ร้อยเอกชัชวุฒิ ภูลวงศ์รองนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเสริมสร้างศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพล โดยมีนายสามารถศรีทองรองปลัดเทศบาลเมืองเขาสามยอดเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขาสามยอดหัวหน้าส่วนราชการ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนวิทยากรเข้าร่วมพิธีในวันนี้ ซึ่งมีนายสมบัติพลมั่นหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองเขาสามยอดเป็นพิธีกรดำเนินรายการ และในส่วนวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้และสาธิตฝึกภาคปฏิบัติซึ่งมีนายชัยชาญยิ้มแก้วป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีนายอุดรขำวงเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาวุโสเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรี นายวิชัย อรุณภัย เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเทศบาลตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรีพร้อมทีมงาน ร่วมบรรยายให้ความรู้และฝึกภาคปฏิบัติซึ่งมีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้จำนวน เจ็ดสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การดำเนินงานของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงานเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญและทักษะให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยทราบถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนอย่างชัดเจน และเป็นการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุสาธารณภัยทุกครั้ง ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นการเกิดสาธารณภัยแต่ละครั้งสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ของราชการ และส่งผลกระทบต่อสภาวะทางเศรษฐกิจ สังคมตลอดจนความมั่นคงของชาติเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้ตระหนักถึงความจำเป็นอย่างยิ่งในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเสริมสร้างศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนี้ขึ้นมา ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นการบรรยายถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทฤษฎีการเกิดเพลิงไหม้ และในส่วนของการฝึกสาธิตภาคปฏิบัติ เช่นการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง การระงับเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้น การปฏิบัติเมื่อเกิดสาธารณภัย เช่นน้ำท่วม ไฟไหม้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และวิธีรับมือจากสัตว์มีพิษชนิดต่างๆ ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ปทุมทองคำ ผู้ประสานงานข่าว ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้